ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ มีเหรียญมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอาที่เข้ามาติดตามรับชมเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับว่าเหรียญที่มีราคานะครับจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเราไปติดตามเหรียญทั้ง2เหรียญนี้กันนะครับว่า เป็นเหรียญที่มีราคานะครับสูงถึง 1,500 บาทนะครับสำหรับทั้ง2เหรียญนี้นะครับเราไปติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ เหรียญ ชนิด1บาทกันนะครับว่า มีลักษณะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมเหรียญอยู่ในณขณะนี้นะครับก็ลอง หาดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับ มีมูลค่านะครับ ทั้ง2เหรียญนี้ครับมีมูลค่าถึง 1,500 บาทนะครับ ว่า ทางช่องได้นำเหรียญแบบไหนนะครับ หรือใครมีนะครับ แบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น ปีพศเดียวนะครับกับทางช่องนะครับ มีมูลค่าเหมือนกันนะครับ อย่างเหรียญแรกนะครับเหรียญแรก เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็มีมูลค่าเหมือนกันนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ก็คือเหรียญปีพศ 2556 นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อมากับทางช่องได้เลยนะครับ ที่ ID Line นะครับแล้วก็ สแกน QR Code นะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางช่อง จะประเมินราคาให้ท่านดูนะครับว่า เหรียญ ที่ท่านมีนะครับมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับถึงจะมีมูลค่านะครับ นี่คือพระเศียรขวางนั่นเองนะครับเหรียญแบบนี้คือเหรียญพระเศียรขวางนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญชนิด1บาทนะครับชนิด1บาท ทุกปีพศนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ500 บาทนะครับ500 บาทแบบนี้นะครับ ลองจับเหรียญขึ้นมาดูนะครับว่า หมุนเหรียญนะครับหมุนเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆรับไปเลยนะครับ500 บาทนะครับ มันก็ขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่สภาพของเหรียญด้วยนะครับว่า เหรียญที่จะมีมูลค่า500นะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ต้องไม่มีรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ถึงนะครับไม่ถึง500นะครับไม่ถึง500เหรียญนี้นะครับ เรามาดูครับมาดูเหรียญราคาหลักพันบ้างครับเหรียญราคาหลักพัน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับปีพ.ศ. 2556นะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับกับ จำนวนการผลิตนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเรามาดูแค่เหรียญที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาก็จะ กลับกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเหรียญธรรมดาเป็นแบบไหนนะครับ ครับเหรียญธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญ1 บาทนะครับลองหมุนแบบนี้ดูนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่คือเหรียญธรรมดานะครับมีมูลค่าแค่1 บาทนะครับ1 บาท หน้าเหรียญ1 บาท ราคาที่ จ่ายไปก็1 บาทเหมือนกันเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม แต่ราคาที่ เป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลักพันนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพระเศียรตรงนะครับ ถามว่า ราคาเต็ม 1,000 บาทนะครับเป็นแบบไหนนะครับต้องเป็นน้องๆ UNC นะครับก็คือเหรียญที่ แทบที่จะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ ราคาไม่ถึงนะครับไม่ถึงหลักพันนะครับ ประมาณ 700-800 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ ถามว่าหายากไหม บอกได้เลยว่าหายากนะครับแต่บางคนอาจจะมีนะครับก็คือบางคนที่บางท่านนะครับบางท่านอาจจะเก็บสะสมเหรียญมานานนะครับแล้วก็ ใฝ่หาใฝ่รู้นะครับเกี่ยวกับ เหรียญแปลกนะครับก็จะเจอเองนะครับ ถามว่า มันจะมีจริงหรือนะครับนี่ทางช่องก็ นี่ก็หาซื้อมาเหมือนกันนะครับ หาเองไม่เจอครับหาเองไม่เจอนะครับ ก็เลยประมูลนะครับไปประมูล ในเพจนะครับในเพจ Facebook มานะครับก็เลยได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้ติดตามรับชมนะเกี่ยวกับ เหรียญที่มีมูลค่านะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับลองหาดูนะครับลองหาดูนะครับ เผื่อจะ ทางช่องก็ยินดีนะครับที่จะ รับซื้อท่านนะเพื่อเก็บสะสมนะครับแต่ว่าไม่ได้รับซื้อแบบ ไม่อั้นนะครับ รับซื้อแค่เก็บสะสมนะครับ แต่ก็มาคุยกับเรื่องของราคากันนะครับ ว่า ราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีเหรียญที่ มีราคานะครับ ชนิด 1 บาทมาฝากพี่ๆเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางจบการรีวิวเหรียญ ทั้ง 2 เหรียญนี้ครับทั้งพระเศียรตรงและก็ พระเศียรขวางนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดี